สวัสดีครับผมสวัสดี ช่อง108งานในเรียกนะครับผม108งานในเรียกวันนี้เดี๋ยวผมพาไปแล้ว ให้ไรกันตามผมไปแลกกันเลยนะครับผม ครับผมคอนเทนต์ของเราวันนี้ก็ สิ่งที่ได้จากการเลี้ยงวัวนะครับผม สิ่งที่ได้จากการเลี้ยงวัว เราได้ให้ไร มั่ง ก็เดี๋ยวผมพาไป ค้นคิวอะไรกันนะครับผม ไป นี่ครับผม กับวันนี้เรา ผมจะ มา ค้นคิวไปใส่ก้นต้นไม้กันนะครับผม ป่าเกษตรเรา นอกจากการปลูกต้นไม้การ ทำเกษตรปลูกพืช นู่นนี่นั่นผักใบเขียวแล้วนี่ ก็ยังมี การเลี้ยงสัตว์ ในที่นี้ของผมก็คือเลี้ยงวัวนะครับผม สิ่งที่ได้จากการเลี้ยงวัว ของผมวันนี้ก็เนี่ยแหละ แก่วัวตัวเดียวนะครับขี้ก้องไอ้ลูกแดงครับ เห็นไหมครับ ขี้ก้อยลูกแดง แก่ลูกแดงตัวเดียวตั้งแต่ปลายลูกแดงมาโยน นะ นี่ขี้มัน วันนี้ก็ได้ผมพามาค้น ขี้ก้อยลูกแดงไปใส่ ต้นไม้ ที่เราอยากจะ ให้อาหารมันกันนะครับผมเรา ทำไรก็ต้องหวังผลใช่ไหมครับผมแต่ทางนี้ทางนั้น คนที่จะได้รับผล ทำให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับผมวันนี้ก็มาเอา ขี้วัวลูกแดง หรือว่ามูลวัว มูลโค อะไรก็แล้วแต่นะครับผม นะครับ ผมอยากเห็นว่าการเลี้ยงวัว เราการนอกจาก ว่างจุดประสงค์อื่นๆแล้วในตัว <coughs> วัวแล้วนี่ อย่างน้อยในช่วงในเวลาในเลี้ยง ยังไม่ถึงตามไปจุดประสงค์ ขี้นะครับ ทำกัน ได้ไงว่า มันทำกันตรงนี้ก็เป็นมันเอาไปต่อยอด ในปาก ก้องต้นไม้เป็นปุ๋ยเป็นน้ำก้องต้นไม้ แล้วก็ เนี่ย นอกเหนือจากนั้นก็ถ้ามันเลื่อไปเนี่ยเราก็แบ่งใกล้ไป แบ่งใกล้ ในที่นี้คือมัน ก้องไอ้ลูกแดงนี่ ของผมมัน เรียกไงว่าจะตัก คือถ้าใครเล่คลิป ก่อนหน้านี้นะผมจะจ่ายแบบตักนะครับหญ้านี่ผมจะไม่มีการเป้า คือผมจะไม่ให้เป้าหญ้า การเรียกไงว่าทุกอย่างมันเป็นปุ๋ย เอาไปต่อยอดได้หมดเลยครับ เอาไปทำเป็นเงินได้หมดครับ เนี่ยแกเป็นเก็บ นี่ว่าทำอย่างเจนอายยกตัวอย่างอย่างเจนมาเนี่ยเนี่ยทำไมตรงนี้มันเป็นลุ่มตรงนี้คือเรียกว่าเป็นตีรางน้ำมันปั๊บ แต่ตรงนี้นั้นผมรู้ว่ามันเป็นลุ่มหมาไปแล้วก็กวาดขี้ ก้อยลูกแดงกัน กับหญ้ามาใช้ไปตรงนี้พยายาม ไงว่าเวลาฝนตกตรงนี้ ถ้าแหลกก็ยอแหลกคลิปนั่นคนจะตกตรงนี้รางน้ำจะลงเนี่ย ถึงนั้นมันจะป่าโบมูลพวกนี้ไล่ไปต่างเนี่ย กลายเป็นปุ๋ย พืชรสปุ๋ยน้ำมันนี่ว่ามูลขี้ ก็ไอ้ ขี้วัวขี้ก็ไอ้ลูกแดง จะเป็นไปเป็นน้ำเนี่ยน้ำแตงไปเนี่ยก็ไป น้ำไปทางไหนก็ เรียกว่าอันที่ว่าไปจากขี้วัวไปทางนั้นครับ เนี่ยถึง น้องจากนั้นที่ว่ากองนี้วันนี้ที่ผมพามาชวน มาค้นนั้น ขี้ที่ว่าผมเก็บกองเก็บ จากนู่นมากองไว้ตรงนี้หญ้าเศษที่เหลือมาตับไปตับมาตับไปตับมา การ ไอ้ลูกแดงมาโยกกันยังไม่ถึงปีที่ เนี่ยมันจะเห็นมันเนี่ย คือก่อนหน้านี้ผมอยากออกไปมั่งแล้วครับ แต่ว่าผม ได้ไงว่าคือเศษหญ้าคือหญ้ามันก็ได้ไงว่าตับไปตับมากระทุดไทย เดี๋ยวผมพามาแล้วนะทุดตายเป็นมาเนี่ยมันก็เป็นดินครับ เนี่ยเป็นดิน เรียกว่าที่มีมูล100%อ่ะ อย่างนี้นะเนี่ยมันย่อยหมดเลยนะครับ มันย่อยหมดเลยหญ้าเนี่ยเป็นจันเลยนะ นี่ ผมไม่ได้พลิกไปตามกล้องกรมพัฒนาที่ดินก็เคยทำ แบบปุ๋ยมัก ตามสูตรของพัฒนาที่ดินก็ได้นะครับแต่ว่านี่คือแบบขี้กลาน คือแรงไงว่าผมเมื่อขี้กลาน เดี๋ยวพลิกกลับกองนะ คือมันเป็นบันเบื่อปานนั้นครับ เนี่ยแต่ก็ถ้ามีปอดอนึงกัน จะดีมากแต่ว่าสำหรับผมมันคือไม่ยายมันย่อยเร็วกัน ถ้าใส่ปอดอนึงกันโบจุลินทรีย์จะย่อยสลายกันไม่ยายมันคือยายมันกลึงเอาไว้กัน ถ้าใส่จุลินทรีย์เมื่อใดมันคือแรงว่าตรงนี้มันจะยุบปุ๊บเลยครับ จะไม่เราจะไม่ได้ปุ๋ย จะได้เป็นดินแต้นแต่เป็นโกกแต่ว่ามันไอ้นี่คืออย่างน้อย เรา ค่อยๆให้มันย่อยไปครับผมจะไม่ใจจุลินทรีย์คือใจมันย่อยสลายในตัวของมันเองเป็นนี่มันเนี่ยอะไรมันเนี่ยอะไรปอนนี้อะไรมันจันมันเนี่ย ปั๊บเนี่ยเป็นจัน เนี่ยจันไปเรื่อยๆมันเนี่ย ไปเนี่ย อันนั้นถึง ก็เป็นมาเนี่ยก็กองไปกองมากองไปก็ถึงเวลาก็เป่าไปมั่งมาเนี่ย หญ้าที่มัน แห้งก็มันก็ย่อยไปย่อยไป ตามเวลาของมัน เนี่ยนะ นี่เป็นมาเนี่ย เนี่ยเลยนะ ผมเขาวันนี้หญ้าแห้งก็คือมันจะไม่รสมันคือแห้งมันก็แห้งนี่ไหมมันย่อยก็ไปมัน เห็นไหมคือใจแบบธรรมชาตินี่นะ นี่ เอาเนี่ย นี่เลย นี่ครับ นี่เป็นเนี้ย มันก็ย่อยแล้วมัน คือใจเวลาของมันก็รอค่อยๆออกไป คราวนี้วันนี้ก็ได้มีเวลา ก็ได้ชวนทุกคนที่ว่าว่างมาช่วยกันค้นขี้วัวผมไปใต้ต้นไม้กัน ให้ผมกับเรานะครับผม ก็ตอนนี้นั่นไกที่ มีอะไรแนะนำก็ฝาก ที่จม ไว้ใต้คลิปนั่นนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยกันเยอะๆนะครับพยายามแลให้จบคลิปนะครับผมช่วยแชร์กันไปเยอะๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็เรามาปรับรายการฟังรายการการทำคอนเทนต์ ให้มันเป็นไปตามกฎ ตั้งนี้นั้นก็เวลาก็ต้อง เวลาที่กล้อง YouTube เขากำหนดก็มันก็ลดลงไปแล้วครับเพราะว่ามัน ก่อนหน้านี้ทำคลิปคืออะไรที่ไม่ป้านคือ ทาง YouTube ก็เขาจะ เป็นกฎแล้วก็มันจะลบไปตัวของมันเองครับ บางคนว่าคือใครเข้าไปเลยคลิปแล้วทำไมไม่มีครับนั่นครับเหตุผลครับคือมันจะปิดกฎถึงแล้วมันจะโดนลบไปครับผม กาไม่เบื่อครับผมกาฝากทุกคนกันแล้วนะครับผมช่วยเป็นแรงผลักดัน ให้ช่องของเรา ที่ว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันเติบโต แล้ว คือแรงงานว่างไว้ให้เป็นประโยชน์ใครผู้กล้ามาเลยแล้ว ไม่มาก็ มีบ้างครับที่ได้ประโยชน์ ทางนี้นั่นก็เราพยายาม ผมเองก็พยายามหาคอนเทนต์ที่ว่ามัน สร้างสรรค์แล้วก็มันเป็น ถ้ามาเราไปใจได้แต่ว่าคือโดยส่วนตัวผมเองคือมันมาจากส่วนตัวผมเองกันครับแต่ถ้าทางนี้นั้นก็ไม่จบก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ใครมีแนวทางเป็นแบบไหนก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่นี่คือ แกเป็นตัวอย่าง ให้แลแค่นั้นเองครับเอาไปอ้างอิงแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เอาไปต่อยอดกัน แล้วนะครับผม วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม พบกันใหม่เหล่าคลิปหน้านะครับผมสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับผม สวัสดี ชาว108งานอดิเรกครับผม มีกิจกรรมที่เราไปทำอะไรกัน ช่วงเวลาว่างจากการ เลี้ยงวัว ผมเอาเวลาไปทำอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวผมพาไปเลย สวัสดีครับผม ชาว108งานอดิเรก